ตัวนี้เขาจะมีระบบ soft start มาให้แล้วก็มีระบบเบรกมาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีไฟ แอล อี ดี เดี๋ยว ส่วนตัวนี้เป็น ปรับตั้งไปเรื่อยนะครับความสูงต่ำไปเรื่อย เสร็จแล้วนะครับพร้อมใช้งานได้แล้ว โอเคนะครับการตัดนิ่มมากเลยนะครับ มีปัญหานะครับในการตัด เดี๋ยวเราเป็นไม้ท่อนแบบนี้ดูครับ ต่อไปมาลองตัดไม้ท่อนนี้ดูนะครับความหนาอยู่ที่ประมาณห้าเซน ตัวนี้เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ สบายๆเลยนะครับสำหรับการตัดไม้เนื้อแข็ง โอเคเลยนะครับในเรื่องของความแรง มาดูในกล่องกันครับเขาให้อะไรมาบ้าง จะมีที่ชาร์จแบตแล้วก็ใบเลื่อยขนาดเจ็ดนิ้วนะครับยี่สิบสี่ฟันเป็นฟันคาร์บายนะครับแล้วก็ตัวเครื่อง คู่มือพร้อมกับแบตเตอรี่หนึ่งก้อนขนาดยี่สิบโวลต์สี่แอมป์ฮาวนะครับ ตัวนี้ มีไฟเช็คสถานะแบต มาดูการใส่ใบเลื่อยกันนะครับ สำหรับการใส่ใบเลื่อยก็ให้สังเกตดูตรงปลายหัวลูกศร ตำแหน่งที่ กาดบังใบนะครับแล้วก็ตำแหน่งของใบเลื่อยให้ไปในทิศทางเดียวกัน สังเกตดูตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีประแจไว้สำหรับขันล็อก หรือว่าเปลี่ยนใบเลื่อยตรงนี้นะครับมีที่เก็บด้านหลัง ลักษณะการคลายน็อตก็ จะเป็นการขันทวนเข็มนาฬิกานะครับ วิธีการเปลี่ยนใบใส่ใบก็ใส่ตามนี้ได้เลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการใส่ใบ เสร็จแล้วก็เก็บประแจกลับไปที่เดิมตรงนี้ ในส่วนของฐานจะเป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ปรับองศาตรงนี้จะเป็นปรับความสูงต่ำของใบเลื่อยนะครับ การใช้งานเบื้องต้นผมค่อนข้างชอบเลยนะครับสำหรับเลื่อยวงเดือนไร้สายตัวนี้ของ DCA มี soft start แล้วก็จะมีระบบเบรกมาให้ด้วยมอเตอร์เป็นแบบ brushless กดฟังเสียงดูเป็นนิ่มๆเลยนะครับใครสนใจหาสั่งซื้อมาลองใช้งานได้นะครับ